วันนี้เนื้อหาที่เราจะพูดกันนะครับก็เป็นเนื้อหาตอนที่หนูเรียนตอนม.5 นั่นแหละนะครับ ก็คือเรื่องของคลื่นนั่นเอง นะครับเรื่องของคลื่นนั่นเอง นะก่อนหน้านี้เราพูดถึงเรื่องของพลังงานไปแล้วนะครับวันนี้เรามาพูดถึงคลื่นบ้างนะครับคลื่นภาษาอังกฤษคืออะไรถามก่อน
ว้าเหว่ครับ
ว้าเวถูกต้องนะครับ นะครับทีนี้ เรียนมาแล้วเนี่ยครูขอถามหน่อยได้ไหม เรียนมาแล้วครูเชื่อว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้วว่าคลื่น อะไรบ้างในรอบตัวเราที่มันเป็นคลื่นนะครับครูถามคำถามแรกก่อนเลยเป็นคำถามเบสิกมาก คลื่นคืออะไร
การถ่ายทอดพลังงานหรือเปล่าคะ
การถ่ายทอดพลังงานอันนี้ใครตอบ
หนูค่ะวรัญญา
หนูค่ะวรัญญาคนอื่นนะเห็นด้วยกับเพื่อนไหมหรือเห็นต่าง
เหมือนกันครับ
เหมือนกันครับไม่รู้
เห็นด้วย
เห็นด้วย คนอื่นนะ คนอื่นว่าไงบ้าง
ก็คือ การถ่ายทอดพลังงานไปรอบๆแหละครับ
การถ่ายทอดพลังงานไปรอบๆมีคำว่ารอบๆเพิ่มขึ้นมาอ่ะมีอะไรอีกไหม อ่ะเพราะฉะนั้นครับเรามาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะความหมายของคลื่นก็คือเป็นปรากฏการณ์ครับปรากฏการณ์ในการส่งผ่านพลังงานหรือการปล่อยพลังงานพูดง่ายๆนะครับ โดยเกิดจากการรบกวนแหล่งกำเนิดซะก่อนคืออยู่ดีๆมันจะเกิดขึ้นมาไม่ได้หรอกมันต้องมีการรบกวนแหล่งกำเนิดนะฮะรบกวนแหล่งกำเนิดนะฮะ ซึ่งเมื่อแหล่งกำเนิดถูกรบกวนเนี่ยแหล่งกำเนิดก็จะมีการปลดปล่อยพลังงานออกมานะครับโดยลักษณะของการแผ่ขยายนะฮะ ออกมารอบตัวของแหล่งกำเนิดนะครับรอบๆตัวนั้นก็คืออะไรฮะในลักษณะของทรงกลมนะครับยกตัวอย่างง่ายเช่นคลื่นน้ำนะฮะคลื่นน้ำน้ำอยู่ดีๆเนี่ยมันไม่เกิดคลื่นนะครับถ้าเราอยากให้เราทำให้มันเกิดคลื่นขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะต้องไปรบกวนแหล่งกำเนิดนะครับก็คือยกตัวอย่างเช่นเราปาก้อนหินลงไปในน้ำเนี่ยนะครับ น้ำเนี่ยถูกรบกวนจากตัวก้อนหินนะก็จะทำให้ มีการเกิดคลื่นขึ้นมาแล้วก็มีการแผ่พลังงาน นะครับลักษณะของคลื่นออกมาในลักษณะของรอบตัวเลยนะครับนี่ก็คือความหมายของเรื่องของคลื่นซึ่งอันเนี้ยทุกคน รู้กันอยู่แล้วใช่ไม่ใช่ ถูกไหม ทีนี้ต่อครับเรารู้จักความหมายไปแล้วเรามาดูบ้างซิว่าแล้วคลื่นที่เรารู้จักรอบๆตัวเราเนี่ย นะครับมันมีอะไรบ้างนะครับ จากรูปนี้ครับ เห็นรูปนี้ไหม
ครับ
เห็นไหมครับ
เป็นครับ
เห็นนะอ่ะลองตอบครูสิครับว่าจากรูปนี้ มีคลื่นอะไรอยู่ในภาพนี้บ้าง นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคลื่นมันมีอะไรบ้างรอบๆตัวเราแล้วเดี๋ยวเราจัดประเภทมันอีกทีนึงนะครับ เอาแค่รูปนี้ก่อน
คลื่น น้ำ
คิดว่ามีคลื่นอะไรอยู่บ้างครับในรูปนี้ เห็นเหตุการณ์เนาะ
น้ำ
มีใครเคยเล่นเครื่องเล่นนี่ไหม ประสบการณ์มีไหมฮะคลื่นเพื่อนบอกมามีคลื่นอะไรบ้างคลื่นน้ำมาคนหนึ่งคนอื่นบ้างไงบ้าง
ขึ้นน้ำขึ้นเสียง
แสง
แสงเยี่ยมมากเหตุการณ์นี้น่าจะต้องมีแสงเสียงรู้ได้ไงมันมีเสียง
เสียง เด็กกรี๊ดครับอาจารย์
เด็กกรี๊ดครับ
เด็กน่าจะกรี๊ดใช่ไหมครับจากรูปมันไม่น่าจะอ้าปากเฉยๆเนาะ
แมวกรี๊ดด้วยครับ
น่าจะเป็นคลื่นอะไรนะ
แมวน่าจะกรี๊ดด้วย
แมวก็น่าจะกรี๊ดด้วยนะครับ
คือ
แมวถ้ามันกรี๊ดมันจะพูดออกมาว่าไง คิดว่าคำพูดของมัน ถ้าเราเป็นแมวเราจะพูดว่าไงฮะ
มันคงจะบอก
เหมียวอาร์ค
เอาขึ้นมา
เหมียวอาร์อะไรนะ
Finish him daddy.
ป๊อปอะไรนะ Popcat เหรอช่วงนี้ที่เขาฮิตกันใช่ไหม ใช่ปะ
ใช่ครับ
มีใครเข้าไปเล่นบ้างไหมเนี่ย
เรากำลังจะพ่ายแพ้
หนูหนูให้ราคา
หนูค่ะโอ้โหนิ้วล็อกหมดแล้วมั้งป่านนี้ นะครับจากรูปนี้เพื่อนกลับมาของเราเพื่อนบอกว่าแมวก็น่าจะมีเสียงด้วยมีคลื่นเสียงของแมวด้วยนะครับถ้าแมวมันพูดได้มันคงจะพูดว่าเอากูมาทำไมอย่างนี้ใช่ไหม มีอะไรอีกไหม มีคลื่นอย่างอื่นอีกไหม มีปะลองดูสิ หมดยัง มีอะไรบ้างนะตะกี้มีคลื่นน้ำเนาะ คลื่นน้ำเราเห็นจากภาพอยู่แล้วนะครับ น้ำมันถูกรบกวนนะฮะ ก็จะเกิดการแผ่ขยายของคลื่นน้ำออกมานะครับมีคลื่นแสงเรารู้อยู่แล้วว่ามีแน่ๆเพราะ ถ้าไม่มีคลื่นแสงเราจะมองเห็นวัตถุได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้คลื่นเสียงที่เกิดจากทั้งตัวที่เป็นคนแล้วก็จาก สัตว์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะพบว่าคลื่นจริงๆมันไม่ได้เกิดเฉพาะ คนอย่างเดียวที่เป็นคนสร้างสิ่งมีชีวิตอื่นก็สร้างได้อย่างเช่น แมวอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับมีอะไรอีกไหม เอาแบบลึกขึ้นอีกหน่อยคลื่นอะไร ที่มากับแสง
ความร้อนเหรอครับ
คลื่นรังสีความร้อนในลักษณะของคลื่นอะไรฮะ รังสีอะไร รังสีอะไร
UV
ตาม
รังสี UV หรืออัลตราไวโอเลตคิดว่ามันน่าจะต้องมีอยู่แล้วเนาะ ใช่ป่ะครับ เรียนมายังเรียนมาแล้วดิใช่ป่ะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
ครับ
มีอะไรอีกครับ มีอีกไหม มีรังสีอะไรอีกครับ ถ้าเราบอกว่าเอ้ย สิ่งมีชีวิตเนี่ยมันมีอุณหภูมิความร้อนอยู่ในร่างกายมันต้องมีรังสีนะ
สี่ไมโครเวฟ
อินฟราเรดใช่ไหมฮะ ใช่ป่ะอินฟราเรด นะครับก็เป็นรัง
อินฟราเรดอินฟราเรด
เป็นอินฟราเรดเนาะครูเข้าใจนะครับอินฟราเรดนะครับก็น่าจะต้องมีอยู่แหละนะครับแต่เราอาจจะมองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ มีอีกไหมหมดยัง
คลื่นวิทยุครับ
คลื่นวิทยุอยู่ตรงไหนลองอธิบายสิทำไมถึงคิดว่ามีคลื่นวิทยุ ถ้าจากภาพเนี่ย ลองมาแชร์กันสิลองมาแชร์กันนะ
มันก็น่าจะมีแบบว่าคลื่นวิทยุแบบอยู่แถวนั้นนะครับไม่งั้น
<laughs> อันนี้คือกินอะไรไปด้วยพูดไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> ได้เราชิวๆยังต่ออธิบายต่อขออภัยที่ขัดจังหวะ ยังไงลองอธิบายสิ ขนมติดคอ บังหลอดลมไปแล้วมั้งเนี่ยน็อกไปแล้วมั้งยังอยู่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราจะ
ยังอยู่ อะไรนะ
ผมก่อนนึก ว่าจะพูดยังไงดีอะ
จะพูดยังไงลองพูดมาก่อนครับไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วล่ะนะครับ
อืม
เป็นยังไง เพื่อนคิดว่ามันน่าจะมีสัญญาณใช่ปะ
อ่า
ถ้าเราคิดว่ามันเป็นพื้นที่ที่มีแหล่งอาศัยของมนุษย์เนี่ยอาจจะมีเรื่องของ
ใช่ครับ 4G พวก
สัญญาณโทรศัพท์อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับที่ใช้ในการสื่อสารเนาะ อาจจะเป็นไปได้นะครับหมดยัง ไม่ค่อยได้ยินเสียงผู้หญิงเลยห้องเรามีผู้หญิงไหม
มีค่ะ
มีค่ะตอบบ้างสิ
หนูตอบไปแล้วไง
โอเคมีคนอื่นอีกไหม หมดยัง น่าจะหมดแล้วมั้งเนาะ เท่าที่เรารู้อะเนาะเท่าที่เรารู้นะครับคิดว่ามันมีนะครับจริงๆมันมีอีกอันนึงนะ ครูได้ครับคำตอบวันนี้มาค่อนข้างเซอร์ไพรส์นิดนึง เคยสอน ก่อนหน้านี้นะครับเขาบอกว่า ตอนแรกครูบอกว่าหมดแล้วนะครับมีคนบอกอาจารย์ยังไม่หมด อยู่ที่ไหน เนี่ยอาจารย์ผู้หญิงเด็กผู้หญิงคนเนี้ยที่อ้าปากอยู่เนี่ย มีคลื่นหนึ่ง รู้ไหมเขาบอกว่าอะไร
คือไส้
คลื่นไส้มันตอบกูว่าคลื่นไส้ นะฮะ ใช่ไหมเนี่ย หาไหมมันหาไหมอย่างเงี้ยหาไหมเนี่ย
อืมได้เลยจ้ะ ได้ได้
หาออกไหมอย่างเงี้ย ใช่ไหมบอกเป็นคลื่นไส้ใช้ได้
ได้ได้
อ่ะคำถามคือในเมื่อเด็กสมมติเราเป็นครูนะในเมื่อเด็กตอบมาแล้วอาจารย์อีกอันหนึ่งคลื่นไส้ ใช่ไหม คลื่นไส้ใช่คลื่นที่เรากำลังจะพูดถึง ไหม
ไม่ครับ
ไม่แล้วมันไม่ใช่เพราะอะไรอ่ะถ้าเด็กถาม คิดต่อเลยทำไมคลื่นไส้ไม่ใช่คลื่นที่เรากำลังจะพูดถึง มันต้องมีเหตุมีผล
อืม
ใช่เพราะอะไรไม่ใช่เพราะอะไรมันต่างจากไอ้สิ่งที่เราเคยพูดมาคลื่นแสงคลื่นน้ำคลื่นเสียงอะไรก่อนหน้านี้ยังไงบ้าง ทำไมคลื่นไส้มันไม่ใช่ เพราะอะไรอ่ะกลับไปดูที่ความหมายเลยคลื่นมันคือการส่งอะไร
มันแพร่ทางเดียว
มันส่งผ่านพลังงานมันแค่ทางเดียวถามว่าที่ออกมาจากปากอะ
ส่งพลังงาน
ที่เราเรียกว่าอ้วกเนี่ยมันใช้พลังงานไหม
เป็นพลังงานที่ส่งลงไปในน้ำแล้วก็กระเพื่อม
ไม่พลังงาน อะไรนะ
พลังงานที่ส่งลงไปในน้ำแล้วก็กระเพื่อม
โอ้โหอันนั้นก็จะเป็นคลื่นน้ำสิแต่เรากำลังพูดถึงคลื่นไส้ ไอ้ที่ออกมามันไม่ใช่พลังงานใช่ไหมมันคืออ้วกใช่ไหม
ครับผม
ใช่ไหม แล้วเวลาอ้วกเราอ้วกแผ่รอบทิศทางเลยไหม
เป็นไปได้ครับ
อันนั้นน่าจะโดนเพื่อนตบครับ
เป็นไปได้เลยเหรอ
ขาดเลย
อันนั้น น่าจะมี feedback ตามมาที่หลังอาจจะเป็น
อาจารย์ครับแล้วมีคลื่นบนเส้นเชือกไหมครับ
คลื่นบนเส้นเชือกอ๋อถ้าหนูคิดว่าในเรื่องมันมีโยงเชือกอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เป็นไปได้อันนี้ก็เป็นคำตอบที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันไม่เคยเจอตัวนี้คือเนี่ยน่าจะเป็นเชือกอะเนาะตาดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นเชือกที่มันโยงอยู่กับไอตัวเรือข้างหน้าเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันเยี่ยมมากเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะประมาณนี้เนาะแต่คลื่นไส้ไม่ใช่นะ เดี๋ยวไปบอกอาจารย์ต้องสอนมาคลื่นไส้เป็นคลื่นเหมือนกันไม่ได้นะครับฟังให้ชัดเจนนะเดี๋ยวคนฟังบ้างไม่ฟังบ้าง นะครับอ่ะ เพราะฉะนั้นจากที่เราพูดกันเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็จะพบว่าจริงๆแล้วคลื่นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา รอบตัวเราเยอะแยะมากมายนะอย่างที่เมื่อที่เรายกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้มันจะเป็นคลื่นวิทยุเสียงอินฟราเรดแสงคลื่นน้ำ UV รังสี X อะไรพวกนี้นะครับก็เป็นคลื่นทั้งนั้นเลย นะจริงๆมีเยอะกว่านี้เยอะแยะมากมายนะครับ ทีนี้พอมันเยอะนะเราไม่ชอบอะไรที่มันเยอะๆอยู่แล้วนักวิทยาศาสตร์ก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับเขาก็เลยต้องมีการจัดกลุ่มมันนะ จัดกลุ่มมันโดยการจำแนกเป็นประเภทหรือชนิดของคลื่นนะทีนี้ มันก็มีหลาย วิธีการในการจำแนกนะฮะเราเรียกว่าเกณฑ์นะเราใช้เกณฑ์ในการจำแนกที่มัน มีหลายลักษณะนะครับมันก็เลยทำให้คลื่นเนี่ยถูกแบ่ง นะฮะ ตามเกณฑ์ออกมาได้แตกต่างกันนะครับอ่ะมาดูซิว่า เขาใช้เกณฑ์อะไรการแบ่งลักษณะ เกณฑ์ในการแบ่งประเภทของคลื่นหรือชนิดของคลื่นนะฮะแล้วก็แต่ละประเภทเนี่ย แต่ละเกณฑ์เนี่ยนะครับ มันแบ่งออกเป็นอะไรได้บ้างนะครับหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับได้ยินมาตั้งแต่ ประถมเลยด้วยซ้ำมั้งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะดูนะฮะ ครูจะนำเสนอเกณฑ์ในการแบ่งชนิดของคลื่นหรือประเภทของคลื่นทั้งหมด3เกณฑ์ นะครับซึ่งแต่ละเกณฑ์เนี่ยนะฮะก็จะแบ่ง ประเภทของคลื่นเป็น2ประเภทนะฮะ3เกณฑ์เกณฑ์ละ2ประเภทนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่า คลื่นแบ่งเป็น6ประเภทหรือ6ชนิดนะไม่เกี่ยวนะครับมันขึ้นอยู่กับว่า เราใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่งนะฮะเราไม่ได้หมายความว่าคลื่นมันแบ่งเป็น6ประเภทหรือ6ชนิดนะครับอ่ะมาดูเกณฑ์แรก เกณฑ์แรกคือถ้าเราจำแนกตามการใช้ตัวกลาง นะจำแนกตามการใช้ตัวกลางในการถ่ายทอดพลังงานในการส่งผ่านพลังงานนะครับจะแบ่งคลื่นออกเป็น2ชนิด คือคลื่นกล mechanical กับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า electromagnetic นะครับ นะแบ่งเป็น2ประเภทเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันว่าแต่ละอย่างเป็นอย่างไรแต่ละอันเนี่ยเป็น มีลักษณะยังไงนะครับให้รู้คร่าวๆเห็นภาพรวมก่อนนะฮะ สรุปก็คือถ้าจำแนกตามการใช้ตัวกลางก็จะเป็นคลื่นกลคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับถ้าจำแนกตามลักษณะการสั่นของอนุภาคตัวกลางนะก็จะเป็น คลื่นตามยาวกับคลื่นตามขวาง นะฮะ อ๋อขออภัย ภาษาอังกฤษสลับที่กันมีใครสังเกตเห็นไหม ตามยาวเราใช้อะไรฮะ อ่านว่าอะไรคำเนี้ย นึงนะครับเดี๋ยวแก้ให้เลยเดี๋ยวลืม อันนี้อ่านว่าอะไรขึ้นตามยาว ขึ้นตามยาวภาษาอังกฤษใช้คำว่า เงียบยังอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ค่ะแต่อ่านไม่ออกค่ะ
อ่านว่า
อ่านไม่ออก
ขอโทษค่ะ
มีแค่อ่าน
Longitudinal.
รอง มีใครได้ท็อปภาษาอังกฤษห้องเราใครเก่งสุด บอกชื่อคุณมาดิ ห้องเราใครเก่งภาษาอังกฤษที่สุด
ลอง
ลาวีค่ะลาวีลาวี
จูด
ระวี
จูดอะไรไม่รู้
ระวีระวีอยู่ไหน
ไม่ใช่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 
ระวีอ่านให้ครูฟังหน่อยสิครับ เร็วระวี เพื่อนบอกเก่งสุดละ
อะไร
อ่านว่าอะไรลองอะไร อ่านแบบไม่ต้องเอาสำเนียงก็ได้
ลอง
ลองอะไร
ของกิ
สองจิต ลองก่อนลองก่อนลองเอาก่อน
ลองกิ จูดิ นอล ลองกิจูดินอล
พูดเร็วๆถูกต้องนะครับประมาณนั้นนะนั่นคือคลื่นตามยาวนะครับอีกอันหนึ่งก็คือคลื่นตามขวางตามขวางอ่านว่าอะไร เราเป็นประเทศเข้าสู่อาเซียนนะเราเป็นอาเซียน
ผมเหรอ
อ่านให้ออกเลย
ทรานสเวิร์ส
โอเคประมาณนั้น นะครับนั่นก็คือลักษณะของคลื่นนะขออภัยคือชนิดของคลื่นนะครับที่เราแบ่งตามลักษณะการสั่นของตัวกลางนะครับ นะสองเกณฑ์นี้ครูเชื่อว่าเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับแต่อีกอันนึงที่จะต้องรู้ไว้เหมือนกันนะครับเผื่อไปเจอในข้อสอบถึงแม้จะไม่ได้เน้นหรือไม่ได้ค่อย หรือไม่ค่อยได้เจอ บ่อยเท่าไอ้สี่ตัวด้านบนนะครับก็คือถ้าเราจำแนกตาม ความต่อเนื่องในการให้กำเนิดคลื่นนะครับก็จะแบ่งเป็น2ตัวคือคลื่นโดนกับ คลื่นต่อเนื่องนะครับโอเคเนาะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันมาดูดีเทลว่าแต่ละอันมันคืออะไรนะครับเริ่มจาก การจำแนกโดยการใช้ตัวกลางของคลื่นก่อนนะครับอย่างที่บอกไปว่าแบ่งคลื่นออกเป็น2ชนิดคือคลื่นกลกับคลื่นแม่เหล็ก ไฟฟ้านะครับมาดูคลื่นกลคลื่นกลคืออะไรฮะ คือคลื่นที่เป็นไงครับต้องอาศัยอะไรฮะ อาศัยอะไรฮะ
อาศัยตัวกลางค่ะ
อาศัยตัวกลางนะฮะต้องอาศัยตัวกลางต้องมีตัวกลางในการรับส่งพลังงานนะครับถ้าไม่มี เดินทางไม่ได้แผ่พลังงานไม่ได้นะฮะ คลื่นอะไรก็ตามที่จำเป็นต้องมีตัวกลางนั่นเราเรียกว่าคลื่นกล นะครับกลกลางจำละกลกลางนะครับอ่ะอีกอันหนึ่งก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นะอย่างที่เราบอกเราใช้เกณฑ์ ในการแบ่งโดยการดูจากการใช้ตัวกลางอันคลื่นกลเนี่ยใช้ไปแล้วเพราะฉะนั้นอีกอันนึงก็คือคลื่นที่มันไปแล้วฮะ ไม่ใช้บ้างนะไม่ใช้ตัวกลางนะครับก็คือ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเป็นคลื่นที่ไม่จำเป็นต้องอาศัยตัวกลางก็คือไม่ง้อ ไม่มีฉันก็ไปของฉันเองได้นะฮะนี่คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามาดู ตัวอย่างคลื่นที่เป็นคลื่นกลกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับอย่างคลื่นกล คลื่นกลอะไรบ้างที่เป็นคลื่นกลเช่น คลื่นอะไร คลื่นผิวน้ำตัวกลางคืออะไร คลื่นน้ำเนี่ยตัวกลางมันคืออะไร
น้ำ
ก็คือโมเลกุลของน้ำใช่ไหมครับถ้าไม่มีโมเลกุลของน้ำเกิดคลื่นน้ำได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจำเป็นต้องมีมันถึงจะเกิดคลื่นได้เราเรียกว่าคลื่นกลน้ำเพราะฉะนั้นคลื่นน้ำก็เป็นคลื่นกลนะครับคลื่นอะไรอีก คลื่นใน เส้นเชือกนะคลื่นในเส้นเชือกก็ใช่เหมือนกันนะครับคลื่นเสียงอันนี้เราใช้อยู่ ในชีวิตประจำวันตัวกลางคลื่นเสียงคืออะไรบ้าง
อากาศ
อากาศนะครับ จำเป็นต้องใช้แต่อากาศไหม
ใช้อย่างอื่นก็ได้
จริงๆเสียงเดินทางผ่านตัวกลางได้ครบทุกสถานะเลยจริงไม่จริง
จริงครับ
จริงครับ
นะครับแต่หลักๆที่เราใช้อะไร
อากาศ
อากาศแสดงว่าถ้าไม่มีอากาศเราพูดกันเราจะได้ยินไหม
อากาศ
ไม่
ไม่
ไม่นะครับถ้าเราอยู่ ในบริเวณที่เป็นสุญญากาศไม่มีอากาศอย่างเช่นขึ้นไป ในอวกาศอย่างเงี้ยนะฮะ หรือไปอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่นที่มันมี อากาศที่จะค่อนข้างที่จะเบาบางอย่างเงี้ยเวลาเราสื่อสารเราไม่สามารถพูดคุยผ่าน การใช้คลื่นเสียงโดยตรงได้นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อมันคุยกันไม่ได้ มันสื่อสารกันไม่ได้วิธีการที่เขาใช้ก็คือเขาต้องใช้ตัวกลางตัวอื่นนะฮะใช้ในการ เป็นตัวกลางไม่ใช่เป็นตัวกลางดิเป็น สิ่งที่มาใช้ทดแทนนะครับของ คลื่นเสียงนะครับก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับอะไรบ้างที่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แสงเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพราะแสงใช้ตัวกลางไหม
ไม่ครับ
ไม่จำเป็นใช่ไหมครับไม่จำเป็นต้องมีตัวกลางทำไมเราถึงรู้อ่ะ เพราะแสงไม่จำเป็นต้องใช้ตัวกลางเพราะเขาบอกมาเขาคือใครอ่ะ
พ่อเขาบอกมา อัก Google
อากูใช่ไหม
ไม่รู้
คนที่บอกคืออากู กูเกิลเงี้ย เป็นคนจีนเลยนะฮะ เรารู้ได้ไงว่าแสงไม่ใช้ตัวกลาง เอาง่ายๆแสง ที่เรารู้กันก็คือมันมาจากดวงอะไรดวงอาทิตย์ใช่ป่ะในเวลากลางวันน่ะ ใช่ไหมครับถามว่าแสงดวงอาทิตย์ที่มันเดินทางมาสู่โลกเนี่ย
ครับ
นะครับมันจำเป็นต้องมีตัวกลางไหม มันเดินทางมาได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีตัวกลางถูกป่ะ
ไม่
เพราะมันเดินทางกว่ามันจะโลกมันต้องผ่านไม่กว่ามันจะมาที่โลกมันผ่านอะไรมาก่อน
พุธศุกร์
อวกาศ
ผ่านพุธศุกร์มาก่อนใครตอบอะ แสงเดินทางมา กว่าจะถึงโลกต้องผ่านดาวพุธดาวศุกร์ก่อนเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นด่านๆไปใช่ไหม มันตั้งด่านเลยเนาะ ผ่านอวกาศสินะครับอวกาศมีอากาศไหม บางคนบอก
สุญญากาศ
อืม
มันเป็นสุญญากาศไม่มีตัวกลางอะไรอยู่แล้วแต่แสงยังเดินทางมาได้ไหม ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยรู้ว่าแสงมันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องมีตัวกลางนะครับคลื่นไมโครเวฟคลื่นวิทยุอะไรพวกนี้นะครับก็
ได้
จัดเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งหมดนะครับสังเกตไหมเวลาพวกเจ้าหน้าที่ที่เขาเดินตรวจบริเวณชายแดนอะไรพวกนี้เขาจะไม่ใช้ การสื่อสารโดยใช้โทรศัพท์เพราะบางทีมันไม่มีสัญญาณใช่ป่ะ เขาก็จะใช้พวกวิทยุที่มันจะใช้ อุปกรณ์ที่มันเป็นอุปกรณ์ที่มันไม่จำเป็นต้องอาศัยตัวกลางนะฮะในการส่งผ่านพลังงานนะครับ อย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับวิธีการจำก็ง่ายๆฮะ คลื่นกลใช้ตัวกลางคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไม่ใช้ตัวกลางก็กลกลางแม่ไหม้ นะกลกลางแม่ไหม้กลกลางแม่ไหม้นะครับ นี่คือ เกณฑ์แรกนะฮะเกณฑ์แรกที่ใช้ในการแบ่งชนิดนะครับเกณฑ์ที่2นะฮะจำแนกตามการสั่นของตัวกลางมาอันนี้บางคนอาจจะจำแนกมาจากคลื่นกลอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับเพราะอย่างที่บอกไปคลื่นกลมันใช้ตัวกลางนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเราจำแนกตามการสั่นของอนุภาคตัวกลางเนี่ยนะฮะเราพบว่าอนุภาคตัวกลางเมื่อได้รับพลังงานเนี่ยนะครับมันจะเกิดการสั่นโดยการสั่นของมันจะมีการสั่นทั้งหมด2ลักษณะ ลักษณะแรกนะฮะก็คือสั่นแนวเดียวกับ ทิศทางของคลื่นนะครับ สั่นแนวเดียวกันกับทิศทางของคลื่นยกตัวอย่างเช่นถ้าคลื่นเคลื่อนที่แผ่ขยายในลักษณะของแนวระนาบหรือแนวนอนตัวกลางก็จะสั่นในแนวระนาบกับแนวนอนเหมือนกันนะสั่นขนานกันไปแบบนี้เราเรียกว่าคลื่นตามยาวนะครับ แต่ถ้าเป็นการสั่นของการส่งผ่านพลังงานคลื่นที่มันมีลักษณะก็คือแผ่แนวนอนแต่ตัวกลางสั่นแนวตั้งสั่นขวางกันอย่างเงี้ยนะฮะ สั่นคนละแกนกันนะเราจะเรียกว่าคลื่นตามขวาง นะครับ ก็ยกตัวอย่างง่ายๆเช่นถ้าเป็น คลื่นเสียงเนี่ยจะจัดเป็นคลื่นตามยาวเพราะเราพบว่าอนุภาคตัวกลางจะสั่นในแนวเดียวกับลักษณะคลื่นนะครับมองภาพออกไหมอ่ะอันเนี้ย กลัวบางคนมองภาพไม่ออกสมมุติว่านี่คือโมเลกุลตัวกลางนะครับ โมเลกุลตัวกลาง แล้วถ้าสมมุติว่าครูบอกว่าคลื่นเนี่ย นะแผ่ขยายลักษณะแบบนี้นะครับถ้าตัวกลางนะครับสั่น ในแนวเดียวกันแนวเดียวกันก็คือแนวนอนเหมือนกันแบบเนี้ยเราจะเรียกว่าคลื่นตามยาวมองภาพปะ คลื่นแบบนี้นะตัวกลางเม็ดอยู่ตรงนี้นะครับสั่นไปสั่นไปสั่นมาเดินหน้าถอยหลังแบบนี้นะเราจะเรียกว่าคลื่นตามยาวนะครับ แต่ถ้าเป็นคลื่นตามขวาง นะถ้าเป็นคลื่นตามขวางก็คือ ถ้าคลื่นเคลื่อนที่แนวนอนนะครับอนุภาคตัวกลางสั่นตั้งฉากแบบนี้นะสั่นขึ้นลงแบบนี้นะครับอันนี้จะเรียกว่าคลื่นตามขวาง นะมองภาพออกง่ายๆนะครับ คลื่นตามขวางก็เช่นอะไรคลื่นในเส้นเชือกเวลาเราสะบัดเชือกนะครับหรือ
ขึ้นน้ำ
คลื่นน้ำคลื่นน้ำก็ใช่เพราะน้ำเวลามันกระเพื่อมมันกระเพื่อมขึ้นลงใช่ไหมครับ แต่เวลามันแผ่ขยายมันแผ่แนวนอนนะครับ นี่ก็เป็นคลื่นตามขวาง นะฮะมองภาพออกไหมอ่ะอันเนี้ย นึกภาพไหม
ออกครับ
ออกเนาะนะครับ อ่ะทีนี้อีกอันหนึ่งอันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าอาจจะปรากฏมาให้เห็นประปรายแต่ไม่ได้เน้นมากนะครับอันสุดท้ายก็คือเรื่องของ การจำแนกตามความต่อเนื่องในการ ให้กำเนิดคลื่นนะก็จะแบ่งเป็น2อันคือคลื่นดลกับคลื่น ต่อเนื่อง นะคลื่นดลกับคลื่นต่อเนื่องนะครับคลื่นดลคืออะไรเขาบอกว่ามันเป็นคลื่นที่เกิดในช่วงเวลาเป็นไงฮะ สั้นๆนะฮะให้จำนวนลูกคลื่นประมาณ 2-3 ลูกนะฮะก็คือไม่เยอะนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือตามตรงตามชื่อเลยคลื่นต่อเนื่องนะคลื่นต่อเนื่องก็คือคลื่นที่มันเกิดขึ้นและ แผ่พลังงานออกอย่างสม่ำเสมอนะดูจากรูปนี้ก็แบ่งได้ชัดเจนรูปแรกเห็นไหมครับจำนวนลูกคลื่นมีแค่ 2-3 ลูกอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคลื่นดล นะฮะคลื่นต่อเนื่องก็คือรูปที่2นะครับจะเห็นได้ว่าจำนวนลูกคลื่นมี เยอะแยะมากมายมหาศาลนะหรือยกตัวอย่างง่ายๆเช่นการปรบมืออย่างเงี้ยทำให้เกิดคลื่นเสียง เราปรบมือ2-3 ครั้งแบบเนี้ยอย่างเงี้ยเราเรียกว่าคลื่นโดดนะแต่ถ้าเป็นคลื่นต่อเนื่องก็คือเราปรบมือไปฮะ ต่อเนื่องเป็นจังหวะไปเรื่อยๆแบบเนี้ยนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมี ดีเทลที่มัน น่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ครูบอกก็คือมันไม่ ค่อยปรากฏมาให้เห็นมากมายนักนะสู้ สี่อันแรกไม่ได้นะฮะสี่อันแรกไม่ได้คลื่นกลคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ตามยาวตามขวางอันนี้จะเด่นมากนะครับ ก็ให้รู้จักไว้แล้วกันนะฮะโอเคไหม ทันไหมเนี่ยฟังทันไหมเนี่ย
ครับครับ
เนาะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้สิ่งที่เราได้ก็คือ1คือความหมายใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะวันนี้คาบเดียวพอวันนี้เอาแค่นี้นะครับ แล้วเรามาสรุปกันก่อนแยกย้ายนะวันนี้เราได้ความหมายของคลื่นไป นะคลื่นก็คือการส่งผ่านพลังงานเนาะ นะหนูจะใช้คำไหนก็ได้ให้มันได้ใจความเดียวกันนะครับภาษาไทยมันแปลได้หลายแบบนะครับ คือการส่งผ่านพลังงานนะฮะในลักษณะการส่งก็คือเป็นทรงกลมนะครับแผ่ขยายแบบทุกทิศทุกทางนะครับชนิดของคลื่น นะฮะไม่ได้หมายความว่าคลื่นแบ่งเป็น6ชนิดนะ แต่มันขึ้นอยู่กับเกณฑ์ที่ใช้ในการแบ่งนะครับถ้าแบ่งตามการใช้ตัวกลางก็คือคลื่นอะไร กลกับคลื่น อะไร
ขึ้นมาเลย
แม่เหล็กไฟฟ้าช่วยทำมาหากินหน่อยเร็วจะแยกย้ายแล้วนะฮะถ้าจำแนกตามการสั่นมีอะไรบ้าง
คลื่นตามยาวกับคลื่นตามความ
ตามยาวกับตามขวาง
ตามยาวตามขวางถ้าจำแนกตามความต่อเนื่อง
ดลกับต่อเนื่อง
ดลกับต่อเนื่องอย่างเงี้ยฮะนี่ก็คือการจำแนกชนิดหรือประเภทของคลื่นนะครับ โอเคนะ แต่อย่าไปตอบนะถ้าใครถามว่าคลื่นแบบมีกี่ชนิดห้ามตอบเด็ดขาดนะครับว่า6ชนิดนะ ฮะเราจะต้องถามเขากลับไปว่า ต้องการใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่งนะฮะเราจะดูเป็นผู้มีความรู้ขึ้นมาทันทีนะครับอ่ะ วันนี้เอาแค่นี้เอาความหมายกับประเภท ให้ได้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูองค์ประกอบบ้าง พอไหวไหมวันนี้ ได้ไหม
ครับ
ได้ครับ
ถ้าใครมีชีตก็ดูชีตตามได้เลยนะครับแต่ทีนี้ครู แจ้งนิดนึงนะฮะสำหรับในชีตขออภัยด้วยนะฮะในชีตมันผิดตรงเนี้ย เจอปะมีใครโหลดชีตหรือปริ้นชีตออกมาแล้วบ้าง ลองดูตามนะครับมันจะอยู่ในหน้า39ตรงเนี้ยมันผิดอันนี้ครูแก้ไว้แล้วให้มันถูกแหละ มันผิดก็คืออะไรฮะ เหมือนอันตะกี้เลยภาษาอังกฤษสลับที่กันนะครับแล้วก็รูปสลับที่กันหนูไปแก้ให้ถูกเลยนะ ใครที่มีชีตหรือ ใครที่ปริ้นชีตไว้นะครับหนูแคปภาพนี้ไปนะฮะแล้วไปเทียบดูนะครับหนูจะเจอจุดที่มัน ผิดนะผิดก็คือ ภาษาอังกฤษมันสลับที่กันแล้วก็รูปมันสลับที่กันนะครับเพราะฉะนั้น แก้ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเวลาหนูไปอ่านย้อนหลังเนี่ยจะได้ไม่งง นะฮะอ่ะ ประมาณนี้นะครับอ่ะ เรียบร้อยนะฮะ part แรกในเรื่องของคลื่นนะครับก็จะประมาณนี้